ความจริงมันก็คือความจริงจริงๆเนาะ
ค่ะ
ปิดตำนานแล้วนะคะวันนี้ปิดแล้วค่ะสำหรับเรื่องของเจ้าของวลีนี้นะคะก็คือครูปรีชานั่นเองพร้อมกับ2เจ๊นะคะก็ถูกศาลพิพากษานะคะในเรื่องของการลงโทษค่ะไม่รอลงอาญาด้วยนะคะเป็นการลงโทษจำคุกนะคะคดีเบิกความเท็จในคดีสลาก30
ปิดแล้วเหรอตำนาน
ล้านค่ะแต่ว่ารับสารภาพก็เลยลดโทษเหลือจำคุกคนละ1ปีนะคะจากก่อนหน้านี้เนี่ยคนละ2ปีไปกันที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีค่ะอ่านคำพิพากษาคดีที่ร้อยตำรวจโทจรูญ วิมูลเป็นโจทยื่นฟ้องนายปรีชาใคร่ครวญหรือว่าครูปรีชานั่นแหละพร้อมด้วยนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิ่นนะคะแล้วก็นางพัชริดาพรหมตาหรือว่าเจ๊พัชนะคะลอตเตอรี่2คนที่มีความผิดร่วมกันเบิกความเท็จในการพิจารณาคดีโดยศาลมีคำพิพากษาจำคุกครูปรีชาพร้อมกับ2เจ๊คนละ2ปีไม่รอลงอาญานะคะเนื่องจากเห็นว่าการกระทำของจำเลยทั้ง3คนทำกันเป็นขบวนการค่ะ